สวัสดีครับพี่น้อง พาพี่น้องมาเบิ่งเขาเด้อครับพี่น้อง เขายังบ่ฮักก็เดือน จะสิ้นเดือนสิงหา นะครับ ข้าวไรซ์เบอร์รี่เพิ่น บ่ฮู้ว่ามันมันถอกตามอายุเขาหรือ มันมันมันเป็นข้าวแกม <laughs> แต่ว่าฮวงมันก็งามเลยครับพี่น้องฮวงแบบใหญ่ นะครับข้าวไรซ์เบอร์รี่แหละเพราะว่าทุกปีเรามาปลูกแล้วมาเฮ็ดไว้เป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่นะครับเดี๋ยวผมสิพี่น้องเบิ่ง นี่ครับพี่น้อง ฮวงฮวง ฮวงเขาเขาเจ้ามันแบบใหญ่เลยพี่น้อง นะครับ เห็นบ่พี่น้อง ออกแบบหลายได้ครับพี่น้อง กำลังถอกนะครับ เพิ่นก็จะถอกตามอายุเพิ่นเลื่อน บ้านภาษาอีสานบ้านเฮาเพิ่นเอิ้นข้าวซอดข้าวแกมนะครับข้าวแกมคือ ลักษณะข้าวมันจะออก ออกบ่พร้อมกันนะครับต้น ต้นหนึ่งออกต้นหนึ่งบ่ค่อยออกแต่ว่าผมว่า เพิ่นจะไปตามอายุเพิ่นล่ะครับพี่น้อง เพราะว่า นี่ครับ ทั้งทั้ง ข้างล่างที่ที่เพิ่นแตก แตกกอขึ้นมาเพิ่นก็ออกฮวงนะครับ ก็สิออกตามอายุเพิ่นละครับคือมันออกเร็วบ่จักนะครับเพราะว่าเขาเจ้าก็หว่าน หว่านแต่หัวปีแน่นะครับเพราะว่าอายุเขามันก็ประมาณ เก้าสิบมื้อแม่นบ่ครับพี่น้อง เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบวันบ่ครับเก็บเกี่ยว คือจั่งใด ลูกชาวนากันแต่ว่าบ่ได้นับเนาะอัน ดำแต่สมัยโบราณดำแล้วก็ ออกพรรษา ออกพรรษาแล้วเดือนปลายเดือนพฤศจิกามันก็ เฮาก็ไปเกี่ยวนะครับเนาะ ก็จะประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบมื้อเนี่ยครับสี่เดือน นะครับตัวนี้เฮาก็นับย้อนหลังไปที่เพิ่นวางก็จะประมาณนั่นแหละครับพี่น้อง ร้อยมื้อฮอดหนึ่งร้อยยี่สิบมื้อ ก็สิประมาณนะครับแต่ว่าก็งามนะครับพี่น้องงามของเพิ่น นะครับ ไปทางผมก็เป็นข้าวก่ำ ข้าวก่ำเพิ่นตัวนี้บ่ตัวนี้บ่แม่นข้าวก่ำดอกครับเพราะว่าใบมันเขียวมันจะเป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่ครับเป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่เพิ่นนะครับ มองไปสุดหูลูกหูลูกตาตัวนั้นนะครับ เห็นบ่พี่น้อง ครับ กำลังตั้งข้อห่วงขึ้นมา ที่ตะห่วงใหญ่ๆของเพิ่นเลยครับพี่น้อง ห่วงห่วงเขาเพิ่น เห็นบ่พี่น้อง ห่วงแบบใหญ่นะครับ ก็ห่วงใหญ่ห่วงงามของเพิ่นอยู่ ขนาดเป็นข้าวหว่านถ้าเป็นข้าวดำคือสมัย สมัยข้าวดำสิกอแบบใหญ่แล้วครับพี่น้อง นะครับแต่ว่าตัวนี้เพิ่นเฮ็ดปลอดสารพิษนะครับเพิ่นบ่ได้ใส่เคมีเพิ่นใส่แต่อินทรีย์นะครับ เป็นหน้านายทุนนะครับแต่ว่าเพิ่นเฮ็ดแบบอินทรีย์อินทรีย์เลยนะครับเป็นข้าวปลอดสารเพิ่นนะครับ ปุ๋ยเคมีเพิ่นสิบ่ได้ค่อยบ่บ่ได้หว่านเลยครับบ่ค่อยหว่านบ่บ่หว่านเลย นะครับเพิ่นใส่แต่ อินทรีย์ใส่แต่ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกเพิ่นนะครับ เห็นแต่ อ่าลูกน้องเพิ่นเอาปุ๋ยคอกเที่ยวปุ๋ยคอกมานะครับน้ำหมักเพิ่นก็เอาน้ำหมัก หมักจุลินทรีย์หมัก อี เอ็ม หมักอันนั้นอันนี้เพราะว่าผมถามเพิ่นอยู่นะครับเพิ่นเอามาฉีดพ่นนะครับเพิ่นก็ใส่รถคูโบต้ามาก็ใส่เครื่องพ่นมานะครับติดพ่วงกับอ่าเครื่องคูโบต้านะครับเพิ่นก็เอามา พ่น นะครับก็เลยถามสอบถามเพิ่นว่าเอาเอาหยังมาพ่นเพิ่นก็ว่าเอาจุลินทรีย์น้ำหมักนะครับ บ่ได้เอาเคมีนะครับนี่ เพิ่นเฮ็ด ตามวิธี อินทรีย์อีหลีนะครับ นะครับหญ้าเพิ่นก็บ่ได้บ่ได้ฉีดยาฆ่าหญ้านะครับเพิ่นเพิ่นใส่ลักษณะการตัดเอานะครับขอบคุณครับพี่น้อง แต่ห่วงใหญ่ๆ ห่วงแบบนี้แห้ง ห่วงตัวนี้แห้งงามแห้งจุ่มนี่ครับพี่น้อง พี่น้องเบิ่งจุ่มนี่ เป็นบ่พี่น้อง งาม ห่วงกำลังออกแบบงาม เห็นบ่พี่น้อง ข้าวไรซ์เบอร์รี่นะครับข้าวอินทรีย์ นะครับเป็นเห็ดอินทรีย์อินทรีย์อีหลีนะครับเฮ็ดได้คือเพิ่นก็ดีนะครับพี่น้องก็ เป็นกำลังใจให้กันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตาม ทิดเหี่ยว เกษตรบ้านนานำเลยนะครับผม สวัสดีครับโอ้ยโอ้ยงามงามอ่อนซ้อนพี่น้องอ่อนซ้อน งามห่วงเขาเขาเจ้า